เย้ เดือนแห่งความรัก ข้าแด่จักรวาล แด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แด่พลังอำนาจเบื้องบน ขอให้ท่านจงช่วยหนุนนำและเปิดดวงให้กับเพื่อนๆ ที่ได้มาดูคลิปวิดีโอนี้ หรือตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้ด้วย เพียงเพียงเพียง สวัสดีครับ Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกคนจ้า มาเจอกันอีกแล้วนะ ในช่วงทุกๆค่ำคืนค่อนไปทางดึกแบบนี้นะครับนะ ใครก็ตามที่มาเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับผมหรือตั้งใจดูคลิปวิดีโอนี้นะ มารับพลังงานบวก มาเปิดดวงกันเลยดีกว่านะ ตอนที่ผมลงคลิปเนี่ยมันเป็นช่วงเดือนกุมภานะ เป็นเดือนแห่งความรักเดือนแห่งความรัก เดือนแห่งความโรแมนติกนะที่จะทำให้หัวใจของคุณนั้นอบอวลด้วยความรักนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปพิเศษนะครับ ใครที่ดึงดูดคลิปวิดีโอนี้คุณจะ ได้รับสิ่งดีๆ รับ energy ดีๆ หรืออาจจะสมหวังในความรักเลยก็ได้นะในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นคลิปแนวเปิดดวงนะครับ เราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันกับไพ่สองสำรับนี้นะที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะสองสำรับนี้ มาเปิดดวงกัน เปิดดวง เปิดชะตา เปิดประตูสู่ พลังงานแห่งความรัก พร้อมหรือยัง อ่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็สูดหายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม Mission Start เอาละเดี๋ยวเราเริ่มด้วย Romance Angel กันก่อนนะครับ Romance Angel ลองเปิดพลังงาน เปิดพื้นดวงให้กับเพื่อนๆกันหน่อยนะ ว่าตกลงแล้วเนี่ย จะมีพลังงานความรักแบบไหนที่จะเข้ามาทักทายนะ เข้ามาก๊อกก๊อกก๊อกเปิดตักกระตูหัวใจของเพื่อนๆที่น่ารักของผู้อ่านทุกๆท่าน นะครับ อ๋อ calling in your soulmate นะ เป็นสิ่งที่คุณร้องขอหรือเป็นสิ่งที่คุณเคยอธิษฐานขอเอาไว้ และเบื้องบนกำลังจัดสรรเอามาให้นะ ไหนดูซิมีอะไรอีกไหม Romantic feeling จะเป็นเดือนแห่งความสุข เป็นเดือนแห่งความโรแมนติกนะ คนโสดปรารถนาจะมีคู่อยากสละโสดก็จะได้โสดไม่ได้โสดจะได้สละโสดสมดั่งใจ ใครที่มีความรักอยู่แล้วก็จะหวานซึ้ง ยิ่งกว่าเดิมอีกหลายเท่าเลยนะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปของคนโสดเนาะ Engagement สุขสมหวังนะคบกันยาวนาน ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเคียงคู่กันไปจนแก่เฒ่า หรืออีกความหมายหนึ่งคือคุณทั้งคู่อาจจะแตกต่างกัน แต่เป็นความแตกต่างที่ลงตัวนั่นเองนะหนึ่งอุ้ยขอโทษนะถ้าเกิดเมื่อกี้มันสั่นนะหนึ่ง คุณขอพรนะปรารถนาและคุณได้ดังตามคำขอ 2 จะเป็นพลังงานแห่งความโรแมนติกที่จะเข้ามากระแทกหัวใจให้ซาบซ่านนะ engagement สุขสมหวังเคียงคู่กันไปตราบนานเท่านาน โอ้ energy ดีมากนะเอาละเดี๋ยวถ้า energy ดีมากขนาดนี้เรามาต่อกันด้วย Tarot นะ Tarot เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่สดๆไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะเรียนรู้นะแล้วก็รับพลังงานไปพร้อมๆกันเลยจ้า วันนี้ไม่ต้องงงนะผู้อ่านไปโดนตัวไหนมานะโหจริตจักรมาเต็มมากเลยก็อย่างว่าละมันเป็นคลิปความรักอะนะมันก็ต้องอ่านให้มันดูน่ารักน่ารักวงเล็บสยองสยองหน่อย <laughs> เอาละ มารับชมรับฟังกันเลยนะ ความรักความรักเจ้าค่ะ จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัวเพียงพบหน้าตาโอ้10เหรียญจ้าสุขสมหวังนี่เป็นใบ keyword เลย10เหรียญสุขสมหวังในความรักนะ ตามที่คุณปรารถนาเลยไม่ว่าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้นะจะตั้งใจดูหรือเปล่าหรือว่าเอิญเจอก็ตามนะสุขสมหวังในความรักอย่างแน่นอนนะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะถึงแม้ว่ามันจะเป็นพลังงานโดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านแต่อย่างน้อยสิ่งที่ทุกคนจะได้ไปในทุกๆท่านอย่างแน่นอนมันคือพลังงานแห่งความสุขสมหวังนั่นเอง แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวดูหน่อยซิรูปแบบพลังงานความรัก2ไม้เท้าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไพ่รวดเดียวเลยนะ Devil จ้า8ไม้เท้าจ้า อุ้ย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  อุ้ยตาย Justice ด้วยอะ ว้าว6เหรียญ5เหรียญ Judgment โอเคนะครับนะ พลังงานแห่งความรักนะที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับนะ เปิดประตูเปิดชะตานะครับผมประตูหัวใจของคุณกำลังจะถูกสั่นคลอน เพราะกำลังจะมีพลังงานความรักเข้ามาเป็นความรักที่จะพบเจอได้จากโซเชียลมีเดียครับเป็นอันดับหนึ่งเลยรองลงมาคือเว็บเดทนะรวมถึงการเดินทางเพื่อนๆเนี่ยที่เข้ามาเจอคลิปวิดีโอนี้นะครับผมอาจจะมีแผนที่จะเดินทางไปที่ไหนไกลๆสักที่หนึ่งนะครับนะอาจจะไม่ได้ไกลมากหรอกอาจจะแค่คนละจังหวัดคนละพื้นที่อะไรแบบนี้แต่ก็ถือว่าเป็นการเดินทางนะ 1โซเชียลมีเดีย2เว็บเดท3การเดินทาง3ช่องทางนี้จะนำพาให้คุณกับเขามาพบเจอกันนะครับนะพบเจอในสถานที่ไหนมันขึ้นว่าเป็น2ไม้เท้ากับ The Devil เป็นสถานที่ที่ตัวคุณรู้สึกผูกพันและชื่นชอบครับเป็นที่ไหนก็ได้ครับนะ อาจจะเป็นวัดอาจจะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติหรืออะไรก็ได้ครับนะมันไม่สำคัญหรอกว่ามันจะไปที่ไหนแต่มันสำคัญที่ว่าตัวคุณนะตอนที่เจอคลิปเนี่ยคุณมีแผนจะเดินทางไปไหนหรือเปล่าถ้ามีเตรียมตัวครับนั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณกับเขาจะได้พบเจอกันครั้งแรกที่นั่นแหละนะและความสัมพันธ์มันจะค่อยๆเริ่มสานสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะครับนะแต่ต้องบอกตามตรงนะว่าพลังงานแห่งความรักครั้งนี้เนี่ย คือจริงๆอ่ะทุกเรื่องในชีวิตมันก็ต้องมีสุขทุกข์ปะปนกันไปเนาะแต่จากพลังงานที่เห็นบนหน้าไพ่เนี่ยคุณทั้งคู่เนี่ยจะเริ่มทำความรู้จักกันนะครับผมแบบค่อยๆ step by step นะจะมีการ take action ช่วยเหลือกันไปเรื่อยๆนะจนสุดท้ายก็ตกลงปรงใจแล้วก็คบหากันในที่สุดนะครับพลังงานนะครับผม คนที่คุณกำลังจะได้เจอเนี่ยนะครับผมมี2ลัคนาราศีเป็นหลักครับคือชาวลัคนาธาตุดินครับพฤษภกันมังกรและชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะบุคคลดังกล่าวพลังงานดังกล่าวทั้งลัคนาราศีจะเข้ามามีบทบาทกับเพื่อนๆนะครับนะเมื่อดวงชะตานี้ได้เปิดออกนับจากที่คุณเจอคลิปนี้เลยนะประตูหัวใจของคุณกำลังจะเปิดอ้าออกแล้วนะรอคอยให้คนคนนี้กำลังเข้ามา คนคนนี้ถามว่ามีโอกาสเป็นคู่คุณได้ไหมเป็น soulmate ได้ไหมคำตอบคือได้ครับมันขึ้น6เหรียญนะ คุณทั้งคู่เนี่ยเมื่อเจอกันครั้งแรกเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกแปลกๆนะเหมือนกับคุ้นหน้าคุ้นตาที่ไหนมาก่อน ก่อนหน้าที่คุณกับเขาจะมีแผนได้เดินทางมาเจอกับคนคนนี้นะครับหรือแม้แต่ตัวคุณเนี่ยก็ไม่ได้แบบจะไม่ได้ตั้งใจจะไปไหนหรอกแต่ จะมีสถานการณ์นำพาให้คุณกับเขาได้เจอกันก่อนหน้านั้นอ่ะมันจะมีสายสัญญาณเป็นเรื่องแปลกๆให้คุณได้รับรู้มาเช็คทีละข้อกันครับ1คุณเจอคนนะครับนะที่รู้สึกคุ้นๆมาก่อนหน้านี้ไหมหรืออาจจะเจอเพื่อนเก่า หรือใครที่แบบเคยเห็นในอดีตมาก่อนอะไรแบบนี้2เวลาคุณฝันเห็นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับพวกอัญมณีแก้วแหวนเงินทองไหมเห็นแหวนไหมเห็นสร้อยข้อมือไหมเห็นสร้อยคอไหมอะไรแบบนี้ต้องเห็นเป็นชิ้นๆนะอย่าเห็นเป็นหีบนะเห็นเป็นชิ้นๆ3มีคนรู้จักของคุณนะครับหรือใครที่ใกล้ตัวคุณฝันเห็นว่าเฮ้ยนายเฮ้ยเธอเราฝันเห็นลูกของเธอ งงไหมเกี่ยวอะไร มันเป็นทรายที่ผมรับรู้ได้ครับจาก intuition ถ้ามีเพื่อนหรือมีญาติหรือมีใครที่ทักบอกคุณแบบนี้ว่าเฮ้ยเธอเฮ้ยเอง เมื่อก่อนนะสัก2วันก่อนข้าฝันเห็นว่าแบบข้ากำลังอุ้มลูกเองว่ะอะไรแบบนี้ เป็นไปได้ครับว่า3สัญญาณนี้จะเป็นสัญญาณที่จะเป็นการบอกให้คุณได้รับรู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาแล้วนะคนที่จะเข้ามาเป็นความรักครั้งใหม่กับคุณและจะเป็นรักที่สุขสมหวังด้วยคบกันอย่างยืดยาวนะครับคบกันนานผมว่าน่าจะหลักปีเลยแหละนะบางคนโชคดีเจอเนื้อคู่อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนบางคนเนี่ยก็อาจจะได้เจอแบบ เป็นแบบรักครั้งใหม่ที่ดีต่อใจอะไรแบบนี้ก็ว่าไปแต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามนะครับมีเกณฑ์สุขสมหวังสมดังปรารถนาแน่นอนนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ไพ่ขยายเพิ่มเติมหน่อยนะว่ามีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมอีกไหม ครบถ้วนเนาะสิ่งที่ผมบอกไปนะครับนะ พบเจออีกเมื่อไหร่นับจากจบคลิปนี้ไปเลยครับนะเราราว8วันหรือ8สัปดาห์จากนี้ครับ ชัดเจนครับนี่8วัน8สัปดาห์จากนี้ นี่ไพ่บอกเวลาบอกตั้งแต่ผมยังไม่ได้เปิดหน้าไพ่เลยนะเนี่ย5ถ้วย4ถ้วย ไพ่เอามาบอกว่า สิ่งเหล่านี้ครับผมไอ้ที่ผมพูดไปทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็น เจอคนหน้าตาซ้ำๆหน้าตาคุ้นๆหรือคนเคยรู้จักหรือไม่แม้แต่การฝันเห็นอัญมณีพวกแก้วแหวนเงินทองสร้อยคอสร้อยข้อมือหรือแม้แต่การที่คนทักว่าเฮ้ยฝันเห็นลูก ของคุณหรือตัวคุณเห็นว่าตัวเองมีลูกอะไรแบบเนี้ย มันเป็นข่าวและเป็นสัญญาณที่ดีนะครับนะแต่สภาวะตรงนั้นน่ะมันจะเกิดขึ้นหลังจากที่คุณ5ถ้วยกับ4ถ้วยครับคือหลังจากที่คุณปลดปล่อยความรู้สึกอะไรบางอย่างออกมาปล่อยวางและให้อภัยกับเรื่องบางเรื่องได้ สัญญาณมันจะมาหรือบางคนเจอสัญญาณก่อนก็ได้นะครับและมันทำให้คุณเกิดความรู้สึกปล่อยวางไปเองก็มีเหมือนกันนะ energy แบบนี้ นะก็เลือกเอาว่าจะเป็นเคสไหนแต่ไม่ว่ามันจะไปในรูปแบบใด คำตอบ นะครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนั่นคือสัญญาณของการที่คุณจะได้พบเจอกับคนคนนี้ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ผมว่า เกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไกลอ่ะน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดผมให้น่าจะราวๆถ้าแบ่งเป็น3ส่วนนะ ก็น่าจะราวๆ60 60 40นะครับ40คือโซเชียลมีเดียรวมกับเว็บเดทนะ60นี้น่าจะเป็นเพราะคุณไปเดินทางแบบเดินทางไปที่ไหนไกลๆสักที่หนึ่งอะไรแบบเนี้ยแล้วก็จะได้เริ่มต้นกับรักครั้งใหม่แน่นอนครับมันเป็น new energy แต่มันจะเป็น new energy ที่เหมือนกับ รู้จักกันมานานอ่ะมันขึ้น6เหรียญนะแล้วก็ judgment ด้วย เกิดความรู้สึกคุ้นเคยกับคนคนนี้ที่กำลังจะได้เจอนะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะครับ ถามว่ามี2 energy ได้ไหมได้ครับ มี2 energy ได้และคุณก็ต้องเลือกนะ ไอ้กรณีนั้นก็จะเหนื่อยหน่อย นะครับแต่ผมดูจากโดยภาพรวมตรงนี้แล้วเนี่ยไม่น่าจะเหนื่อยขนาดนั้นคุณจะสามารถตัดสินใจเลือกได้ครับเพราะว่าทรายของคุณสัญญาณของคุณ intuition ของคุณมันจะบอกโดยชัดเจนว่าเฮ้ยต้องคนนี้นะนี่แหละ น่าลองน่าคบ นะอะไรประมาณนี้นะครับนะ อ่ะโอเคครับนะก็ทำสั้นๆนะครับผมนะโดยรวมนะครับถือว่าน่าจะเป็นคลิปทำนายที่น่าจะมีแบบ อะไรแบบ ฟินๆไว้ฟังบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดฟังแล้วรู้สึกเฮ้ยมีความสุขฟังแล้วอยากให้มันเป็นจริงกับเราจังเลยเราพร้อมแล้วอยากจะมีความรักครั้งใหม่กดน้องรักทำนายกันเอาไว้ได้นะครับนะผมก็ขออวยพรให้ทุกคนสุขสมหวังในความรักครั้งนี้ที่กำลังจะเข้ามานะอ่ะโอเคครับขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิตและเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังครับไว้พบเจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบาย